เคยต้องโทษจำคุกในคดีอาญาเกี่ยวกับการเป็น เจ้ามือในการเล่นการพนันนะครับความผิดเกี่ยวกับการเล่นการพนัน แต่ว่าเป็นการต้องโทษที่เขาให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อนเนี่ยนะครับสามารถสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านได้หรือไม่ เรามา ศึกษาคำวินิจฉัยของศาลปกครองกันนะครับคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่อรสองเจ็ดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราไปดูในรายละเอียด ตรงนี้กันนะครับ ก็คือผู้ฟ้องคดีนะครับ เป็นผู้ที่สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต่อมาเนี่ย นายอำเภอได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ฟ้องคดีแล้วนะครับพบว่า มีประวัติกระทำความผิดอาญา โดยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักนะความผิดในฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักเลยนะครับโดยจัดให้มีการเล่นการพนัน นะครับศาลสั่งลงโทษจำคุกสี่เดือนปรับ ห้าพัน บาท โดยโทษจำคุกเนี่ยศาลให้รอลงอาญาเอาไว้มีกำหนดเวลาสองปี กรณีดังกล่าวนี้นะครับถือว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้เป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ อ่า โทษอาญารอ รอลงอาญานะครับโทษจำคุกสองปีเอ่อโทษจำคุกสี่เดือนเนี่ย รอลงอาญาสองปีนะครับ ศาลวินิจฉัยแบบนี้นะครับว่าตามพระราชบัญญัติลักษณะ ปกครองท้องที่พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สิบสอง วงเล็บหนึ่ง บัญญัติโดยสรุปว่า ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องไม่เป็นผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ และกฎหมายว่าด้วยการพนันในฐานความผิดเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก นะถ้าเป็นผู้เล่นเนี่ยเขาไม่ไม่ได้เป็นลักษณะต้องห้าม แต่ถ้าฐานความผิดเป็น เจ้ามือหรือเจ้าสำนักเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ กรณีนี้จึงเห็นได้ว่าเพียงแต่ว่าเป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดตามกฎหมายที่ระบุฉบับใดฉบับหนึ่งก็ถือว่ามีลักษณะต้องห้ามแล้วนะครับอ่า ถ้าคำพิพากษาถึงที่สุดก็ถือว่ามีลักษณะต้องห้ามแล้วมิให้เป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วดังนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบแปด ฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก จัดให้มีการเล่นการพนัน ลงโทษจำคุก สี่ เดือน ปรับ ห้าพัน บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาเอาไว้มีกำหนด สอง ปี นะครับ ถึงแม้จะรอลงอาญา แต่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ จึงจึงย่อมตกเป็นผู้มีลักษณะต้องห้าม มิให้เป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ โดยไม่อาจจะไปอ้างสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติล้างมลทิน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วนะครับ ถึงแม้จะรอลงอาญาก็ตามนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยก็คือผู้ที่ขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับ